เดี๋ยวเดี๋ยวหนูกลับกล้องให้นะคะบอส
อ่าโอเค นะไหนดูสิ
นี่ ค่ะ
อืม
นี่ค่ะบอส
อ่าฮะโอเค
ตอนนี้ รับไปแล้ว
หกแสนห้าโอ้โห
หกแสนห้าค่ะ
ปกติเคยมีรายได้
บอสวันนี้ ไม่ไม่เคยค่ะวันนี้ถอนตังค์ด้วยค่ะห้าหมื่น
อือฮึ อ่าโอเคได้ได้ได้ถอนได้เลยจ้าดีใจไหมเคยถอนเงินจากระบบเยอะขนาดนี้ไหมห้าหมื่นหรือครั้งแรก
ค่ะ เออเคยถอนค่ะบอสได้หกแสนกว่าแล้วเคยถอนหลายรอบค่ะตื่นเต้นมาก
โอ เคโอเคโอเคอ่ะ
<laughs> แต่เมื่อก่อนอ่ะไม่ไม่เคยค่ะเงินเดือนหนูแค่หมื่นสองหมื่นกว่าบาทเอง
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้ค่ะหนูจะไปถอนตรงนี้
โอเคครับนะ
ถอนตรงนี้ค่ะแล้วก็ กดถอนตรงนี้ แล้วก็วันนี้ห้าหมื่น
อือฮึ
สิบ หนึ่งสิบปากเองหมื่นแล้วก็กดตรงนี้อื้อหนูตื่นเต้น
<laughs>
<laughs> แล้วก็ อันนี้ค่ะหักภาษีตรงนี้
ครับ
แล้วก็กดถอนตรงนี้ค่ะ รอข้อความก่อน เฮ้ยหนูใจสั่น <laughs> หนูไม่เคย หนูทำแบบว่าแปดเดือนหนูก็ยังไม่เคยได้หกแปดแปดสองเจ็ดหก หกแปดแปดสองเจ็ดหก ไปแล้วค่ะ แล้วข่าวสลิปมาแล้วสลิปอยู่ที่สี่หมื่นหกค่ะบอสสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบห้าบาทเดี๋ยวข้อความขึ้น